สำหรับตัวคนที่มีการใช้งานในเส้นทางค่อนข้างประจำ ถ้าเกิดมีการเดินทางอยู่ภายในเมือง แล้วก็อยู่ในออฟฟิศ เรียกว่า หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเดินทางเนี่ยเราใช้ทางเดิมๆ ตื่นขึ้นมาต้องไปส่งลูกต้องไปทำงาน แล้วก็กลับเข้าไปจอดในออฟฟิศ ออกจากออฟฟิศกลับมารับลูกกลับบ้านอย่างนี้เนี่ยคุณเหมาะกับรถ บี อี วี มาก แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนเดินทางไกลถามว่าใช้ได้ไหม เดินทางไกลประจำด้วยใช้ได้ครับ ยานยนต์ไฟฟ้าปัจจุบันแยกออกเป็นประเภทหลักๆได้สองประเภทครับ ก็คือเป็นกลุ่มที่ยังคงมีเครื่องยนต์อยู่ เราเรียกไฮบริดกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นแบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์เลย เราเรียกเป็นรถ บี อี วี Battery Electric Vehicle ครับ ในกลุ่มของฝั่งรถไฮบริดเนี่ยก็จะแตกแยกย่อยไปหลากหลายรูปแบบเลย แล้วแต่ว่าผู้ผลิตเนี่ยมีการวางตำแหน่งการทำงานระหว่างมอเตอร์ เครื่องยนต์ แล้วก็ขนาดของไซส์ของแบตเตอรี่เป็นแบบไหนครับ จุดเด่นของระบบไฮบริดเองก็คือเหมือนกับว่าเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่คนไทยคุ้นเคยละเพราะว่าอยู่ในเมืองไทยมาเกิน สิบ ปีแล้วครับ รถแบบไฮบริดเนี่ยถ้าเกิดเราดูเรื่องของการทำงานระหว่างเครื่องยนต์ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ก็จะมีทั้งแบบตัวไฮบริดที่เรียกว่าเป็น full hybrid สมัยก่อน ก็คือเครื่องยนต์ทำงานมอเตอร์สามารถที่จะออกมาช่วยให้ตัวรถออกตัวขับเคลื่อนได้ไปด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆก่อนที่เครื่องยนต์จะติดขึ้นมาทำงานตอนช่วงที่ความเร็วสูงมากขึ้น แล้วก็มอเตอร์ออกมาช่วยได้อีกครั้งหนึ่งตอนช่วงที่เร่งแซง Mild Hybrid เนี่ยในยุคก่อนเนี่ยจะเป็นการทำงานที่เครื่องยนต์ต้องทำงานตลอดเวลา แล้วก็มีมอเตอร์เข้ามาช่วยเสริมเวลาที่ช่วยออกตัว แล้วก็รวมถึงช่วงเร่งแซงนั่นคือ Mild Hybrid ใน สอง ระบบแรกที่บอกไปนี้เนี่ยเป็น Parallel Hybrid คือต้องมีการทำงานควบคู่กัน สลับกันทำงานหรือทำงานควบคู่กัน ช่วยกันเสริมพลังงานระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ ปัจจุบันเนี่ยระบบไฮบริดแยกย่อยแล้วก็เยอะมากกว่านั้นอีกครับ มีไฮบริดที่สามารถเสียบปลั๊กชาร์จได้ คือรับพลังงานจากภายนอก ไฮบริดที่รับพลังงานจากตัวเครื่องยนต์ทำหน้าที่กลายเป็นเครื่องปั่นไฟอย่างเดียว หรือว่าเราเรียกว่า series hybrid นะครับ มอเตอร์เป็นตัวขับเคลื่อนเป็นหลัก มอเตอร์จะเป็นตัวหมุนทำให้ล้อรถเนี่ยทำให้รถทั้งคันวิ่งไป แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยทำหน้าที่สร้างกระแสไฟไปให้แบตเตอรี่ แล้วก็แบตเตอรี่จ่ายไฟมาให้มอเตอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการทำงานที่ใกล้เคียงรถไฟฟ้ามากขึ้น แต่ว่าทำให้ตัวรถที่เป็นไฟฟ้าที่มีการทำงานแบบนี้เนี่ยนะครับซีรีส์ก็คือต่อ แล้วจากเครื่องยนต์ไปที่แบตแล้วก็มาที่มอเตอร์เนี่ยโดยที่เหมือนกับคล้ายๆรถไฟฟ้าโดยที่ไม่ต้องจอดชาร์จ ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ เรายังใช้งานตัวรถได้คล้าย แล้วก็ใกล้เคียงตัวรถที่เราใช้แบบปกติครับ นั่นคือซีรีส์ไฮบริด ซีรีส์ไฮบริดมีการพัฒนาต่อไปกว่านั้นอีกนิดนึงว่าอาจจะมีชื่อบอกว่าเป็น อี เอช อี วี เอช อี วี ก็คือ Hybrid Electric Vehicle Hybrid แสดงว่ามีการผสมผสานกันระหว่างเครื่องยนต์กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ พอบอกว่าเป็น อี เอช อี วี เครื่องยนต์เนี่ยทำหน้าที่ที่จะช่วยปั่นไฟชาร์จไฟเหมือนเดิมครับ แต่กลายเป็นว่าในบางเวลาเครื่องยนต์สามารถที่จะต่อกำลังกับตัวชุดมอเตอร์ แล้วก็ช่วยขับเคลื่อนรถในช่วงสภาวะที่รถมีโหลดหรือภาระน้อยๆ หรือว่าจะกินไฟน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอแยกย่อยในระบบไฮบริดทั้งหมดแล้วเนี่ยมีการพัฒนาที่แตกต่างหลากหลายให้เหมาะกับการใช้งานกับสภาพรูปทรงตัวรถในแต่ละประเภทเยอะเลยครับ รถ พี เอช อี วี ถือเป็นอีกหนึ่งประเภทที่เกิดมาระหว่างคนที่กำลังลังเลครับว่าเอ้ยจะหยุดใช้รถที่เป็นเครื่องยนต์ล้วนๆ ไปหารถที่ไม่มีเครื่องเลย เป็นแบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์ แล้วก็ห่วงพะวงเรื่องระยะทางในการใช้งาน พอเป็น พี เอช อี วี หมายถึงเป็น Plug-in Hybrid เนี่ยนะครับตัวรถสามารถที่จะรับพลังงานจากการชาร์จได้ แบตเตอรี่จะมีขนาดใหญ่มากขึ้น ถ้าเปรียบเทียบกับรถไฮบริดเนี่ยแบตเตอรี่อาจจะมีขนาดใหญ่ประมาณ แปดถึงสิบ เท่าก็มีจาก หนึ่งจุดหก กลายเป็น สิบสองถึงสิบหก ก็มีนะครับกิโลวัตต์อาวในการรับพลังตัวแบตเตอรี่แล้วก็มากักเก็บไว้นะครับกระแสไฟ ซึ่งก็จะทำให้ระยะทางของรถ Plug-in Hybrid สามารถวิ่งได้ด้วยไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยมีเริ่มต้นในยุคแรกๆเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่า สามสิบ กิโลเมตร ยุคปัจจุบันเนี่ย หกสิบถึงแปดสิบ จนยุโรปเนี่ยขยับมาอยู่ที่ตัวเลข หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง หมายความว่าตัวรถรับกระแสไฟแล้ววิ่งเป็นเหมือนรถไฟฟ้าล้วนๆได้ด้วยระยะทางตามความจุของแบตเตอรี่เมื่อไฟลดลง เมื่อต้องการกำลังสูงๆเยอะๆ เครื่องยนต์พร้อมที่จะติดขึ้นมาเพื่อที่จะทำหน้าที่ขับเคลื่อนร่วมกับมอเตอร์ทำหน้าที่เป็นเครื่องปั่นไฟ หรือว่าทำหน้าที่เหมือนเป็นรถไฮบริดที่เครื่องยนต์กับมอเตอร์สลับกันทำงานหรือร่วมกันทำงานได้ครับ พอเป็นรถ บี อี วี เนี่ยชื่อก็บอกชัดเจนเลยครับ แบตเตอรี่นะครับ Electric นะครับ Vehicle แสดงว่ารถคันนี้เนี่ยไม่มีเครื่องยนต์ละใช้พลังงานจากตัวชุดแบตเตอรี่โดยตรง แบตเตอรี่จะต้องมีขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้น ขนาดความจุของแบตเตอรี่พอเป็นรถ บี อี วี ยุคแรกๆ สามสิบ กว่ากิโลวัตต์อาวเนี่ยนะครับ พอยุคต่อๆมาขยายมาเป็น สี่สิบ กว่าถึง ห้าสิบ กว่านะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีความจุเยอะๆถึง เจ็ดสิบ ก็มีนะครับ ซึ่งก็ทำให้ระยะทางในการใช้งานของตัวรถ บี อี วี เนี่ยมีตัวแปรอยู่ สอง เรื่องครับ แบบแรกก็คือขนาดรูปแบบของตัวรถกับความจุของแบตเตอรี่และกำลังของตัวมอเตอร์ไฟฟ้า รถที่ดีไซน์มาให้มีพละกำลังมอเตอร์ มีแรงม้าสูงๆ มีแรงบิดสูงๆ ถ้าแบตไม่ใหญ่พอก็จะมีระยะในการขับเคลื่อนที่สั้นนะครับ แต่ว่ารถอีกรูปแบบหนึ่งรถคันไม่ใหญ่ แบตก็ไม่ได้ใหญ่ อาจจะเอามอเตอร์ที่ไม่มีกำลังมาใช้ ก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยสามารถขับเคลื่อนไปได้ไกลมากขึ้น พอเป็นรถไฟฟ้าเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย แล้วก็มีวิธีเลือกในการที่จะมองหาตัวรถที่ตรงกับประเภทการใช้งานของเราเนี่ยยากมากขึ้น ยังไงถ้าเกิดจะซื้อหรือว่าสนใจรถไฟฟ้าอาจจะต้องมีการศึกษารอบด้านเพิ่มมากขึ้นครับ พอเป็นรถ บี อี วี เนี่ยเรื่องของการใช้งานที่ความเป็นตัวเองของคนใช้งานเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะครับถามว่ารถ บี อี วี เหมาะที่จะใช้งานแบบไหนคนคิดก่อนเริ่มต้นเลยว่าเอ้ยต้องวิ่งทางไกลเท่านั้นจริงๆแล้วเนี่ยในการใช้งานรถสำหรับตัวคนที่มีการใช้งานในเส้นทางค่อนข้างประจำถ้าเกิดมีการเดินทางอยู่ภายในเมืองแล้วก็อยู่ในออฟฟิศเรียกว่า หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเดินทางเนี่ยเราใช้ทางเดิมๆตื่นขึ้นมาต้องไปส่งลูกต้องไปทำงานแล้วก็กลับเข้าไปจอดในออฟฟิศออกจากออฟฟิศกลับมารับลูกกลับบ้านอย่างนี้เนี่ยคุณเหมาะกับรถ บี อี วี มากเพราะคุณสามารถที่จะคำนวณการใช้งานส่วนใหญ่ของชีวิตคุณให้เหมาะพอดีกับตัวรถที่คุณจะเลือกซื้อเลือกใช้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนเดินทางไกลถามว่าใช้ได้ไหมเดินทางไกลประจำด้วยใช้ได้ครับเพราะว่ารถ บี อี วี มีประเภทที่มีความจุของแบตเตอรี่มีระยะทางหรือรถอาจจะไม่มีความจุของแบตเตอรี่ที่เยอะแต่ในเส้นทางมีจุดที่แวะจุดที่ชาร์จเร็วมีสถานีชาร์จในจุดที่เราสามารถแวะชาร์จได้โดยใช้เวลาไม่เยอะเนี่ยเราก็สามารถที่จะวางแผนการเดินทางแล้วก็ปรับตัวเองมาใช้รถแบบ บี อี วี ได้ครับ พอเป็นรถ เอช อี วี แล้วก็รถ hybrid ธรรมดาทั่วไปไม่ว่าจะใช้ hybrid แบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องปรับตัวเหตุผลเพราะว่าถ้าเราใช้งานถ้ามันไม่สามารถชาร์จได้แสดงว่ามันทำงานปรับสลับกันไปมาเองระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าโดยอัตโนมัติเราแค่ทำหน้าที่ถ้าเกิดเกณฑ์น้ำมันตกลงมาลดลงมาเหลือระดับน้อยเราก็เติมน้ำมันเหมือนกับการใช้งานรถที่เป็นเครื่องยนต์ธรรมดาเครื่องยนต์สันดาปแบบปกติครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้รถ เอช อี วี แบบที่เป็น พี เอช อี วี คือเสียบชาร์จได้ด้วยเนี่ยเราก็บริหารตำแหน่งในการจอดเวลาในการชาร์จและก็การใช้งานทุกครั้งที่ชาร์จต้องบอกว่าได้กำไรเพราะว่าส่วนต่างของการใช้รถไฟฟ้ากับรถน้ำมันเชื้อเพลิงโดยเฉพาะราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในบ้านเรานะเวลานี้เนี่ยส่วนต่างมันห่างกันอย่างน้อยเนี่ยสามเท่าตัวเพราะฉะนั้นถ้าใช้รถแบบ พี เอช อี วี ที่เสียบชาร์จได้ยิ่งชาร์จบ่อยยิ่งได้กำไรยิ่งคุ้มครับ